ขนส่งเชียงใหม่สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนนักท่องเที่ยวและผู้ใช้รถในช่วงสิ้นปีนี้ วัดศรีโสดาร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดพิธีตักบาตรวันขึ้นปีใหม่เพื่อความเป็นสิริมงคลในปีพ.ศ. 2558 นายกเทศมนตรีเมืองแกนพัฒนาแถลงงานเพื่อต้อนรับลมหนาวภายใต้งานหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่ 5
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาติดตามข่าวสารประเด็นที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่กับรายการข่าวท้องถิ่นค่ะวันนี้พบกันในวันอังคารที่ 16 ธันวาคม 2557 นะคะเป็นประจำทุกวันเราจะนำเสนอข่าวสารในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ LC Cable TV เชียงใหม่ช่อง 9 ให้กับคุณผู้ชมได้ติดตามไปพร้อมๆกันนะคะช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัดการแถลงข่าวสื่อมวลชนประจำสัปดาห์สัญจรนะคะในวันนี้สัญจรไปยังวัดศรีโสดาตำบลสุเทพค่ะซึ่งในวันนี้ก็มีหลายประเด็นข่าวที่น่าสนใจไม่ว่าจะเป็นการ ขนส่งจาก ในตัวเมืองจังหวัดเชียงใหม่ไปยังดอยสุเทพนะคะในช่วงสิ้นปีนี้รวมไปถึงการจัดงานต้อนรับฤดูการท่องเที่ยวหนาวนี้ที่เมืองแกนด้วยค่ะไปเริ่มต้นที่ข่าวแรกนะคะขนส่งจังหวัดเชียงใหม่สร้างความมั่นใจให้กับประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในจังหวัดเชียงใหม่ในช่วงสิ้นปีนี้นะคะว่ามีการเตรียมความพร้อมในการบริการรถโดยสารจากในตัวเมืองเชียงใหม่ไปยังดอยสุเทพซึ่งจะสามารถนำนักท่องเที่ยวนะคะไปยังดอยสุเทพได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นในเรื่องของค่าบริการรถโดยสารด้วยค่ะ นายชันชัยกีฬาแปงขนส่งจังหวัดเชียงใหม่ได้กล่าวถึงการจัดระเบียบการเดินรถโดยสารและการจัดระเบียบรถนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวยังวัดพระธาตุดอยสุเทพราชวรวิหารในช่วงเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ว่าจะเริ่มจัดระเบียบรถตั้งแต่วันที่ 31 ธันวาคมถึง 4 มกราคม 2558 โดยได้กำหนดเวลาขึ้นลงไว้พร้อมกับห้ามรถบัสโดยสารขึ้นดอยสุเทพโดยเด็ดขาดจากการประชุมของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องจนได้ข้อสรุปในเรื่องของการจัดระเบียบรถโดยสารของนักท่องเที่ยวและประชาชนที่เดินทางไปเที่ยวยังพระธาตุดอยสุเทพโดยให้ใช้สถานที่ลานจอดรถศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่เป็นที่จอดรถบัสและรถโดยสารส่วนตัวซึ่งจุดบริการดังกล่าวนะคะที่ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจะมีรถโดยสาร 2 แถวนะคะหรือว่า4ล้อแดงของสหกรณ์ลานนาเดินรถให้บริการนักท่องเที่ยวที่จะไปเที่ยววัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะซึ่งจะมี จุดรับส่งนั่นก็คือรับส่งที่บริเวณศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาไปยังดอยสุเทพค่ะสำหรับรถสี่ล้อแดงที่เข้าร่วมโครงการนะคะจะมีการติดสติกเกอร์เข้าร่วมโครงการอย่างชัดเจนค่ะ
ในช่วงของเทศกาลปีใหม่ 2558 นะครับ ซึ่งปีนี้นะฮะจังหวัดเชียงใหม่คาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่เป็นจำนวนมาก
เพื่อไม่ให้นักท่องเที่ยวเกิดความสับสนและป้องกันรถที่ไม่ได้เข้าร่วมโครงการ
ดังนั้น
ฉวยโอกาสในการเก็บค่าโดยสารนักท่องเที่ยวแพงในช่วงสิ้นปีนี้ด้วยค่ะ
ในส่วนของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจทางขนส่งนะครับ แล้วก็หลายๆหน่วยงานนะครับ จึงได้มีการบูรณาการในการทำงานในการที่จะเตรียมความพร้อมเรื่องของการรองรับการเดินทางเพื่อสร้างความปลอดภัย ในส่วนของขนส่งเองนะขณะนี้นะครับ เราก็ได้มีการเตรียมการในการรองรับการเดินทางนะอาทิเช่นได้มีการแจ้งในส่วนของผู้ประกอบการขนส่งรถโดยสารทั้งหลายนะครับได้มีการสำรองเที่ยวรถให้เพียงพอนะครับ ในส่วนของรถบรรทุกเองก็ขอความร่วมมือนะฮะงด ในการใช้รถ ในการบรรทุกสินค้าในช่วงของปีใหม่นะฮะ แล้วก็ในส่วนของอีกมาตรการหนึ่งที่เราได้เตรียมกันไว้นั่นคือการตั้งศูนย์คุ้มครองผู้โดยสารรถสาธารณะที่ สถานีขนส่งผู้โดยสารอาเขตซึ่งจะเป็นจุดที่มีการเดินทางมากที่สุดนะครับ ซึ่งตรงนี้เองเนี่ยเราจะมีการเปิดศูนย์อย่างเป็นทางการในวัน
ค่ะเป็นอีกหนึ่งมาตรการนะคะที่เตรียมความพร้อมไว้สำหรับบริการนักท่องเที่ยวที่ต้องการจะขึ้นไปเที่ยววัดพระธาตุดอยสุเทพนะคะรวมไปถึงเป็นอีกหนึ่งมาตรการในการแก้ไขปัญหาจราจรติดขัดในช่วงเทศกาลปีใหม่สิ้นปีที่จะถึงนี้ด้วยนะคะข่าวต่อไปค่ะวัดศรีโสดาร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่จัดพิธีตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ในช่วงสิ้นปีนี้นะคะเพื่อความเป็นสิริมงคลต้อนรับเข้าสู่ปี 2558 ค่ะ วันนี้ที่วัดศรีโสดาพระอารามหลวงตำบลสุเทพพระครูประหลัดพรหมินทร์จิตตโสภโนผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดศรีโสดาพระอารามหลวงและพระครูธรสุดพจน์รักษาราชการผู้อำนวยการวิทยาเขตเชียงใหม่แถลงข่าวถึงพิธีตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ประจำปี 2558 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 1 มกราคม 2558 บริเวณประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่พระครูธรสุดพจน์เจริญพรว่าในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ทางวัดศรีโสดาพระอารามหลวงมีกำหนดจัดงานตามวิถีไทยเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยได้จัดกิจกรรมทั้งหมด 7 กิจกรรมด้วยกันประกอบด้วยการสวดมนต์ข้ามปีทำความดีต้อนรับปีใหม่ตักบาตรวันขึ้นปีใหม่พิธีสืบชะตาสะเดาะเคราะห์ผูกข้อมือรับขวัญปีใหม่และประพรมน้ำพุทธมนต์ซึ่งหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจคือประเพณีตักบาตรวันขึ้นปีใหม่โดยความร่วมมือของวัดศรีโสดาร่วมกับมหาวิทยาลัยเชียงใหม่สมาคมส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมไทยสาขาเชียงใหม่ลำพูนและสมาคมสหพันธ์การท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงใหม่ร่วมกันจัดงานตักบาตรวันขึ้นปีใหม่ถวายพระสงฆ์สามเณรจำนวน 358 รูปบนถนนสายบุญสายวัฒนธรรม ซึ่งจัดขึ้นบนถนน3สายด้วยกันนะคะได้แก่บริเวณลานอนุสาวรีย์ครูบาเจ้าศรีวิชัยสวนรุกขชาติและประตูทางเข้ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่พิธีเริ่มตั้งแต่ 6:30 น.ในช่วงเช้านะคะในขณะเดียวกันค่ะก็ได้มีการประชาสัมพันธ์ให้กับสาธุชนได้ร่วมทำบุญกับวัดศรีโสดาไม่ว่าจะเป็นการถวายผ้าห่มกันหนาวผ้าอังสะกันหนาวถวายผ้าไตรเพื่อบำรุงและส่งเสริมพระภิกษุสามเณรวัดศรีโสดาพระธรรมจาริกผู้อุทิศตนเผยแผ่พระพุทธศาสนาจำนวนทั้งสิ้น757รูปด้วยกันค่ะ ค่ะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ที่จะ เพิ่มความเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองแล้วก็รวมไปถึงครอบครัวด้วยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมไปร่วมงานนะคะอันเป็นกุศล อันยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ของจังหวัดเชียงใหม่ด้วยนะคะข่าวต่อไปค่ะนายกเทศมนตรีเมืองแกนพัฒนาก็ได้แถลงข่าวถึงการจัดงานหนาวนี้ที่เมืองแกนซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 15 ธันวาคมนะคะครั้งนี้จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 5 แล้วค่ะ ที่บริเวณวัดศรีโสดาพระอารามหลวงตำบลสุเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นายจรัสชัยยานายกเทศมนตรีเมืองเมืองแกนพัฒนาพร้อมด้วยนายสงวนแก้วตาติ๊บนายประพันธ์ชัยอินตารองนายกเทศมนตรีเมืองเมืองแกนพัฒนานายไพโรจน์นันโทปลัดเทศบาลนายชาตรีกันทวีและนายนรินทร์หลวงปารองปลัดเทศบาลร่วมกันแถลงข่าวการจัดงานหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่ 5 นายจรัสชายานายกเทศมนตรีเมืองเมืองแกนพัฒนากล่าวว่าการจัดกิจกรรมหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่ 5 มีวัตถุประสงค์เพื่อต้องการนำเสนอกิจกรรมต่างๆ ทางวัฒนธรรมประเพณีของเมืองแกน โดยภายในงานมีการประกวดกิจกรรมที่สำคัญ เพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมงานได้รับความสนุกสนาน กิจกรรมภายในงานนะคะ อาทิกิจกรรมย่างไส้อั่วสมุนไพรยาวที่สุดในโลก ซึ่งถือเป็นไฮไลท์ที่ขึ้นชื่อของเมืองแกน การประกวดของดีอำเภอแม่แตงชมการแสดงซอพื้นเมือง ชมกองสะบัดชัยยาวที่สุดในโลกนะคะ ดอกไม้เมืองหนาว ทุ่งดอกคำแพร่แล่ และกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายในงานค่ะ กิจกรรมดังกล่าวนะคะ จะจัดขึ้นในวันที่ 25 ธันวาคม 2557 ไปจนถึงวันที่ 3 มกราคม 2558 ที่บริเวณสนามกีฬาเทศบาลเมืองเมืองแกนพัฒนา ตำบลอินทขิน อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ของดีๆที่เมืองแกนมากมายในปีนี้นะครับคือท่านไปจิมไส้อั่วยาวที่สุดในโลกคือท่านไปพอกองสะบัดชัยที่ใหญ่ที่สุดในโลกไว้ที่เมืองแกนท่านจะประทับใจครับเรามีรถรางบริการให้นักท่องเที่ยวได้แอลทั่วเมืองแกนฟรีครับท่านเอาครอบครัวไปแอลท่านเอาลูกหลานท่านไปดูว่า วิถีชีวิตดั้งเดิมของคนเชียงใหม่ของคนล้านนานั้นอยู่ที่เมืองแกนแหมนักอยู่ครับขอเชิญชวนครับวันที่25ถึง3มกราคมงานหนาวนี้ที่เมืองแกนครับ
ค่ะก็ขอฝากประชาสัมพันธ์ไปยังคุณผู้ชมนะคะ รวมไปถึงพี่น้องประชาชนที่สนใจนะคะหนาวนี้ค่ะอย่าลืมไปเที่ยวที่เมืองแกนนะคะหนาวนี้ที่เมืองแกนครั้งที่ 5 ค่ะ พร้อมชมการย่างไส้อั่วที่ยาวที่สุดในโลกนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานนี้รวมไปถึงกิจกรรมที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวสารในรอบเมืองเชียงใหม่ที่นำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมสามารถติดตามข่าวสารที่น่าสนใจในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ได้เป็นประจำทุกวันค่ะ ผ่านทางสถานีโทรทัศน์แห่งนี้ และหากคุณผู้ชมท่านไหนที่พลาดการติดตามรับชม สามารถรับชมย้อนหลังผ่านทาง facebook.com/lc เชียงใหม่ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับการติดตามรับชม ดิฉันพร้อมทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ